เลฟโฟเรนกูอยากเปิดเลฟโฟเรนให้กูมือหนีได้นอนใส่บึง มันจะเหมือนกันอ่ะน้องอะไรฮะ
สวัสดีครับ น้องซีแกมโตเกียวมิวสิก
น้องซีแกมโตเกียวมิวสิกวันนี้คุณรับบทเป็นอะไรเนี่ย
รับบทเป็นเด็กครับนักเรียน
เด็กอะไรลูก
นี่แหละครับ
นักเรียนทำไมข้างล่างเป็นผู้ชายข้างบนเป็นผู้หญิง
เด็ก Gen Z ไงครับ
เด็ก Gen Z
ใช่ครับ
โอเคอ่ะซ้ายมือครับต่อไปครับ
สวัสดีค่ะครูเจนีโตเกียวมิวสิกค่ะ
ครูจูนี่โตเกียวมิวสิกรับบทเป็นอย่างมือหนึ่งคือแต่งไก่เป็นมักสาวใส่ยีนใส่หยัง
ค่ะ <laughs> อันนี้แต่งตัวมาหลอกลวงซื้อค่ะ <laughs> อีกชุดหนึ่งค่ะ
ของจริงชุดอีกชุดหนึ่งหรอ
แล้วก็เหมือนเป็นตัวเอกที่แบบว่าถ้าไม่มีไม่ได้เลย ค่ะ
ไม่มีไม่ได้เลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีครับ มันอย่างมาเนี่ยมาโซมาเถ่ามาเก่าเถอะลัว
สวัสดีครับคุณสลวยครับ
คุณเป็นครูสรวยสวยงาม
ใช่ครับ สวยครับ
เฮ้ยคุณรับบทเป็นครูสรวยเหรอ
ใช่ครับ
ป๊าดบอกตาบอกหยังหางตาหางหยังนอ
ป๊อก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 ว้าวเนี่ย
อ๋อคนนี้เอง
ใช่ค่ะมาเดี่ยว
มาเดี่ยวไหน
มาเดี่ยว The Take
อ๋อมาเดี่ยวเดอะเทคใช่ไหม
เพราะว่ามาเดี่ยวนี้ไม่เคยกรีดตาแบบนี้ค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
มาเดี่ยวที่นี่ไม่กรีดตา
ไม่กรีดค่ะ
กรีดอะไร
กรีดยาง
กรีดยาง กรีดยาง
กรีดยางแทน
วันนี้คุณรับบทเป็นครูสลวยกับน้องแอนนี่ครับ
ครูสลวยอะค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ คุณแอ๊กรุโตเกียวมิวสิกครับสวัสดีครับ
รับบทเป็นใครครับในวันนี้
วันนี้รับบทเป็นพี่ฟรังก์ครับผม
พี่ฟรัง
ครับผมพิธีกร
เฮ้ยคุณรับบทเหมือนนักร้องเหมือนพิธีกรแต่งกายยังไงไม่รู้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไงสิ
วันนี้ฉันมีอะไรมาอวดเธอด้วย
อะไรฮะ
นี่
โน ผมก็มีอะไรจะอวดบอสเหมือนกันฮะ
อะไรฮะ
นี่
นี่
เออ
คุณสิภาพแบบไม่อเมริกาอยู่ไปยืดกระดูกของเขา
ไปครับ
เอา
โอเคครับ วันนี้รับบทเป็นพี่ฟรังก์นะครับ ผมเป็นผู้ดำเนินรายการรายการหนึ่งในละคร
คุณฟรังนะรอติดตามกับบทบาทคุณในค่ำคืนนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ซ้ายมือต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ เจ๊สมพรค่ะ
เจสมพร
จ้ะ
ผู้ใดเรียกบทนี้ให้เจ้ามาคือคักคือแน่แท้บ่ได้แต่งให้ยากเลยบ่ได้บอกบีบไร้กาดอย่างเลย
ไม่ใช่บิ คู่บิกี่แค่ลีเขียนให้
ป๊าดมันมีจุกอะไรนะแมันพวกออกมาข้างหน้าน่ะนะ
เรียกว่าปิจุมาก
อย่าแต่งอย่างนี้นะน้องฟุกเขามอง
บ่แม่นจุกได้นั่น
แลบลิ้นลึบ
เห็บหมาตัวนั้น
ๆเฮ็บหมา ตอนนี้รู้สึกว่าห้อนป่ะจ้า
หอนแห้ง
คุณมีนมจริงเหรอเนี่ยคุณไปทำนมเลยเหรองานเนี้ย
ใช่ทำมาจากโรงพยาบาล KRM
โอ้
ผ่าโดยหมอกรวิน
ที่
จ้า
รอติดตามนะครับกับครูชินจังรับบทเป็น
อย่าออกซื้อไม่ได้อย่างไรพูด อุตส่าห์เบาหลีกเลี่ยงไปเยอะเว้ยเจ๊สมพรเมียนายห้างเจ้าของค่ายเพลง
เจ๊สมพร กูถามนะคำหนึ่ง
จ้า
ถุงเท้ากับรองเท้ามันเข้ากันไหมน่ะ
ทุ่งน้องขนสัตว์
จะแป้ฉันที่อย่างถุงเท้าสีดำใช้เกือบส่วนสูง เอาท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้ำอุ่นซีเรียมค่ะ
พี่น้ำอุ่นซีเรียมชุดจริงไม่ใช่ชุดนี้ใช่ไหม
Yes ไม่ค่ะ อันนี้หลอกค่ะ
หลอก
Yes
วิธีการเก็บไข่ของคุณยังไงครับในค่ำคืนนี้
แท็บค่ะ พาดไปข้างหลังรู้สึกว่ามันจะยังไม่ดี
ปาด
เพราะมันถึงเข็มขัดที่แท็บ
อย่าพูดอย่างนั้นสิน้องซีแกมคิดตาม
ว่า
น้องซีแกมจะใจแตกก่อนนะอ่ะคนต่อไปครับน้องน้ำปูรับเป็นเจ๊
เป็นพี่ซีเรียม
พี่ซีเรียมนะอันนี้รับบทเป็นใครคะ เป็นอะไรนะคะ
มัดหมี่ค่ะ
มัดหมี่ลูกใครคะ
ลูกแม่จูนค่ะ
แม่จูนใจดีไหมคะ
ใจดีค่ะ
ระหว่างแม่จูนกับ พี่กล้วยใครสวยกว่ากันคะ ใครสวยกว่ากันระหว่างแม่จูนกับพี่กล้วยใครสวยกว่ากัน
แม่กล้วยสวยค่ะ
ค่ะ
ขายบริกินนกเรา
แม่กลับบ้านเลยค่ะ
คุณแม่ไม่ได้เข้ารอบค่ะ เชิญค่ะ
อ่ะ มาครับแม่กล้วย
สวัสดีค่ะกล้วยเปรมกมลค่ะวันนี้รับบทเป็นแม่ค้าที่มีหลายแห้ง
แม่ค้านี่หลาย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นคู่แข่งของนางเอกแต่ก็นางเอกคนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
รอติดตามเนาะ
สวัสดีค่ะน้องดาวค่ะแม่ค้าขายปลาหมึกย่างค่ะ
น้องดาวบทคุณมันโดดเด่นยังไงครับรอบนี้
ก็ ไม่ค่อยเด่นบทไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ EP นี้ถือว่าเป็นงานง่ายๆสบายๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณน้องสแตมนะครับ
ครับรับบทเป็นเกย์วัฒนธรรมมีสบาย
นึกว่ารับบทเป็นชินจัง ผลงานเพลงมองมองมองสายตากาจองหลังมาอะไรมาฮัง
อันนั้นวิญญาณ
วิญญาณอันนี้ตัวจริง
ตัวจริง
คุณรับบทชุดนี้เหรอในเรื่องเรา
ไม่
ชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่งอันนี้คือชุดหล่อครับ
ชุดหล่อ
ใช่
กีวัฒนธรรมพนะ
กีวัฒนธรรม
พูดซะคุณไม่กล้าสวมชุดแบบนี้เลย นี่ทีเด็ดทีเด็ด
สวัสดีค่ะน้องรวงข้าว40 ดีกรีค่ะ
น้องรวงข้าว40 ดีกรีคุณแต่งกายกางเกงยีนเสื้อยืดลายใส่แว่นตาผมสั้นๆวันนี้คุณรับบทเป็นใครครับ
เป็นน้องต้นข้าว
น้องต้นข้าวพันอะไรครับ
พันนารา
พันนาราโอเค
กันแดดพัน
กันแดดพันนารา คนจ้างคุณบอนี่ๆแบนโซ่ห้องไหนลูก
ไม่จ้างค่ะพูดเฉย ใช้แบนโซวันนี้ใช้แบนโซด้วย
ไม่น่าล่ะบอกเชียว
สวัสดีครับสกายโตเกียวมิวสิกครับ
สกายโตเกียวมิวสิกชุดวันนี้คือเข้าเรื่องราวคือชุดนี้ได้ไหม
ไม่ครับไม่ครับอันนี้หล่อครับ
หล่อเหมือนกัน
อันนี้ใส่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
หล่อแล้วคุณชื่นชอบน้องเบนซ์พิเศษเหรอฮะ
เบนซ์ไหนฮะ
เบนซ์เมืองศรี
ยังไงฮะ
คือคุณเอารูปน้องเบนซ์เมืองศรีมาขึ้นหน้าเสื้อคุณทำไม
อันนี้พี่ชายผมเอง
อ๋อ
พี่ชายผม
ชื่ออะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค
ผมชื่ออะไรนะครับ
คุณชื่อสกาย
ไม่ใช่ครับ เมื่อไหร่บอสจะถามว่าผมชื่ออะไร
อ๋อคุณรับบทอะไรฮะ
อ๋อ เป็นเดือนครับ
เป็นเดือน
เดือนมหาลัยครับ
เดือนมหาลัย
ไม่ใช่ ชื่อเดือนครับผมเป็นพี่ชายคนขายปลาหมึกย่างครับ
อ๋อพี่ชายคนขายปลาหมึกย่างพี่ชายดาวเรืองน้องดาวนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคสมน้ำสมเนื้อดี รอติดตามค่ำคืนนี้ครับ
สวัสดีได้หลายครับ
ครับผม
กล่องวายุโตเกียวมิวสิกครับ
ก้องวายุโตเกียวมิวสิกคุณมาในลุคของพี่สายันสัญญา เป้าสายัน
บอแมนครับ มาในรับบทเป็นเสี่ยเจ้าของค่ายเพลงไงครับ
ป้าเข็มขากุชชีสอยทอง
เลียดครับ
เลดเหรอสอยเลด
ขั้นล่ะ
ขั้นบอ
ขั้น
อีกจะไม่จะกลายเป็นสีอื่นได้หน่ะ
เขียวลืมๆละมัน
บทบาทคุณเป็นคนดีหรือคนเร็ว
คนดีมากครับ
คนดีมาก ทำไมฮะบอส
ลูกผู้
ลูกผู้บริหาร โอ้อนาคตเป็นเจ้าของค่ายเพลง แต่ว่า โอ้ไม่เว้าดีกว่าอ๋อบอสเหรอฮะบอสเป็นผู้เชี่ยวชาญทางพิพากษ์วิจารณ์เป็นนักวิชาการที่แบบวิพากษ์วิจารณ์ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมแบบว่ารับบทนี้คุณพิกกี้เลือกให้ ผมเป็นแบบว่านักวิชาการความรู้ความสามารถเยอะ แล้วก็ชอบสอนรู้สอนเห็นเรื่องชาวบ้าน เรื่องตัวเองก็ไม่รอด ขอบคุณครับ
แล้วก็ผ่านไป
ผ่านไปแล้วใครอีกอ่ะนี่ไงหนุ่มๆนี่ไง เป็นอะไรกันบ้างนี่สี่คนนี้นี่ ไปแอบให้หยังอยู่หันไม่ได้เป็นตะย่านหรือไปหาอยู่มุมมืด ป้า
ยังไงว่าจะทุกผี
เอาสุขภาพกันเบาบันนี้ เป็นอะไรฮะ คุณพากันเป็นอะไร เออเออ เออ เออ
สวัสดีครับ เคนโตเกียวมิวสิกครับ
คุณรับบทเป็นอะไรฮะ
รับบทเป็น FC น้องต้นข้าวครับ
เฮ้ย ต้นข้าวคนนี้อะนะ
ใช่ครับใช่
โอเค
สวัสดีครับคุณกีตาร์นะครับ รับบทเป็นโปรดิวเซอร์ครับผม
โปรดิวเซอร์ เขามีหูฟังมีหัวอะไรอย่างนี้เหรอ
เออ บอกให้มาเลย ตอนนี้มันมาพ่อ โอเคมาเรียนหนุ่มมาไป โอเคเราเป็นก็ต้องรู้สึกว่าพ่อนี่แหละพอวงการเขามันใหญ่แห้งเหมือนน่ะ
อันนี้เป็นโปรดิวเซอร์แล้วเป็นบ้าฮะ
เป็นบ้าด้วย
อ๋อ
สวัสดีครับ น้องเวฟโตเกียวมิวสิกครับ
ขอบคุณครับ อ้าวลืม
คือบอกให้
น้องเวฟเป็นอะไรลูก
เป็นตัวที่ทำให้จุดเรื่องแตกหักครับ
อ๋ออันนี้น้องเวฟลิ้นแข็งเนี่ยแกล้งเป็นใช่ไหมลูก
แกล้งครับ
แกล้ง รู้สึกว่าตัวเองลิ้นเยอะไหมลูก เอาออกสักครึ่งหนึ่งไหม
มันก็ ไม่เท่าไหร่กับบอส
ถ้าอยากดูชัดๆไปที่
โอเคขอบคุณน้องเวฟ
แอปฟ้านะครับผมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ
เต้โตเกียวมิวสิกครับ
น้องเต้รับบทเป็นอะไรครับ
เป็น FC ศิลปิน
FC ศิลปินนะครับ
ผม
สวัสดีครับน้องฟุกโตเกียวมิวสิกครับผม
น้องฟุกครับ
รับบทเป็นเด็กเลี้ยงของพี่ดาวครับผม
เด็กอะไรนะ
เด็กเลี้ยงครับเด็กเลี้ยง
เด็กเลี้ยง เด็กเลียพนากูวามันเนี่ย
เด็ก
แดนเซอร์ตัวเกี่ยวทั้งลิ้นแข็งทั้งเมาบอสัตว์ทั้งน้ำลายไหล ทั้งเป็นอ่อที่อ้ำอ่ออย่างโอ้ย
ขอบคุณครับ
เด็กเลี้ยงของเจ๊ดาว
หรือเรียกสั้นๆว่าแมงดาใช่ไหมครับ เป็นแมงดาเจ๊ดาวใช่ไหม
อาจจะใช่ครับผม
เป็นแมงดาโอเค น้องโอมครับ
สวัสดีครับน้องโอมโตเกียวมิวสิกครับรับบทเป็นกีเสดิร์ดครับ
อะไรนะ
กีเสดิร์ดครับ
น้องกีเสดิร์ด
ครับผม
อ๋อน้องกีเสดิร์ด
ใช่ครับกีครับ
รอติดตามนะครับค่ำคืนนี้คุณมีบทบาทไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
คุณไม่ได้มาเต้นมาคุณไม่ได้มาเต้นมาแสดงอย่างเดียวคุณมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับบทบาทก็หนักอยู่ครับ
หนักอยู่เนาะโอเคครับ
สวัสดีครับเอิร์ธโตเกียวมิวสิกครับ
น้องเอิร์ธอู้ยมัดจุกมัดจุกเนาะถักปงถักเปีย เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้รับบทเป็นผู้จัดการน้องรวงข้าวครับ
ผู้จัดการน้องรวงข้าวโอเคน้องรวงข้าวนะครับสรุปชื่อรวงข้าวหรือต้นข้าวคุณเริ่มสับสนแล้วตอนนี้
น้องข้าวใหม่ปลามัน
โอเค อ่ะเดี๋ยวขอนักแสดงหนึ่งคนครับครูจุนนี่น้องแอนนี่และน้องฟลุ๊กครับและน้องหลวงข้าวครับ กับผลงานเพลงนี้
ที่ยังล่ะ เสียงหน้าหน่อยค่อยนะ ที่ยัง พี่แดงแรงน้ำใจบอก
สนับสนุนครูสลวยพิธีโกและพิธีโก
พิติโก
ดีออร่าไหมครับ ดีออร่ามีครับ
อ่ะช่วงต่อไปครับผมพี่น้องกองไปจวดอย่างเดียวครับพี่น้องช่วงนี้ซื้อบัตรจองตั๋ว อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว129 บาท สุดคุ้มนะครับคืนนี้ครับพี่น้องกองไป ดังได้ก็ดับได้
หลังปิดผับก็ได้ค่ะดีออร่า
EP ที่ 91 ครับ
สาดสายตาขึ้นมองฟ้า เห็นแต่ลมตีฝ่า ทั้งอุดร ของเมฆแลน นกแจงแวนแจ แจกห้องพวงเขากะแก่เหลือง คิดอดีตสืบเนื่องเรื่องผ่านมันผ่านจิตหัวใจเอ๋ยบ่อยากเก็บมาคิดแต่ว่าลืมบ่มีใด จากกันไปงานดองแล้ว ยังมีแววให้ได้ ข่าว บาผัวไปมักสาวป้าน้องเป็นแม่ห่างบางน้องให้นางเอา ผู้ บ่น้อง ฉันคิดฮอดเจ้า นั่งเจ้าคอยหา ปากน้ำตากับสายฝน นั่งทุรนทุราย
ท่านใดอยากฟังเสียงชัดๆเพลงเพราะๆนะครับผมเชิญได้ที่บ้านฟ้านะครับผมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับพี่ๆครับช่วยกันอุดหนุนนะครับค่ำคืนนี้นะครับ
สนับสนุนโดย
ราคา 129 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆครับท่านใดที่สนใจนะครับผมคืนนี้สนุกแน่นอนนะครับไม่ทำให้พี่ๆทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ
คนมาไม่ปล่อยปล่อยเห็นไม่ปล่อยมันบอกคำจะลำลาพระอาทิตย์ทรงหล่นบนนภา บนท้องฟ้า น้ำเป็นคง ตามันก็ต้องเป็นตาขอเจ้าไม่ลาเจ้าอย่าไปไปโอ้ เจ้าโอ้เขานั้นเสียใจ ตอนนี้ร้องไห้ก็รักเจ้าไม่มันคง เบื่อแล้วตัวพี่ทำไม ถ้าไม่พอใจน่าจะคืนจะส่ง ที่กาส่งมันขึ้นป่าดงไม่น่าจะลงไม้มือตรงนี้ ขึ้นมาพี่ก็ไฟไม่หงก็รักฟังเรื่องลมให้ฟังแล้วบ่สบายใจโหดได้นาตาใจมันสงสารเด็กทุนหัวพี่จึงบ่เคยเป็น เลี้ยงเขาเทียมเขาสังมองก็อยากให้หักเจ้าทอป่าขึ้นเป็นห้างพี่ก็เอา ไม่แต่เจ้าเพื่อเที่ยงต่อไปนะยังไฟตาซึ่งหานับวันวันเลย ยกมือสิบเดียวบอนบานจุดลูกอธิษฐานให้คุ้มรักคุ้มภัย บ้านนี้สุดที่รักเมื่ออกหักเจ้าจะนอนร้องไห้ นอนส่งสู้พร้อมตรอมใจ ดอนไฟเที่ยงนอนคอยนานหน้าหนาวจะเข้ามาเยือนเสียงฟ้าร้องเตือนว่าฝนจะสา กินปลาน้ำตาไหลหลาง เหมือนฟ้าจันทร์รำรวนอำลา เจ้าเห็นป่าไหลลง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 หน้าได้นั่งกุมเยอะเจ็บนอนนั่งคอยคนญาติโยมเอิญสังบังป่าปัดยาวหนาวหนาวมา พี่เบิ่งไฟ สิคือเจ้า ยังถ่ายยังคอยของเราโตเกียวมิวสิกนะครับ EP ที่ 91 มาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ
ว่าเป็นเน้น
คน งามใจเลงพี่เอ๋ยดีเด่นไม่ตอบน้องเด้อ เพื่อน
รู้พี่แดงน้ำใจช่อแลงมาตั้งนานจังเลย หรือพี่ตอบไม่เป็น หรือเห็นน้องเป็นเลสเบี้ยนพี่แดงพี่จึงได้แลงน้ำใจ จนไม้น้องมี ไม่มีเสน่ห์หรือไง สิการเขียนไปให้เธอ ห่วงไปเพ้อหลดหายไปไหน หรือว่าสิทิ้งไปแล้วหรือแมวหรือหมูพาไปหรือน้ำใจพี่บ่ได้แล ลงพี่แดงจึงต้องเขียนไป ยามใจดำแน่นอนหาแน่ใจเอ่ยการที่3 4 5สั่งมาต้องรอใจ ก็บ่ได้ บ่ได้ละบ่ได้หรือมีผู้บงการคอยแต่เกิดมานั้นอยู่ทุกวันเล็กเศร้าเกียงจนเท่า โอ้ยจนเท่าบ่มีทางตอบง่ายรอไหลละแต่น้ำใจพี่แดงหรือเห็นงอแห่งงอละบ่ได้สอนบ่ได้สอนที่เกียรติมาส่งเป็นปีบ่มีตาป่านี้สร้างบ่เห็นคุณหา แดงจ้าแดงจ้าไม่สงสารนาบ่ดื้อสึงโม เมื่อแรงน้ำใจพอนอนร้องไห้คนเดียวในห้อง ไม่โกรธไม่เคืองพี่แดงเปลี่ยนแปลงก็ตามหัวใจทำไมพี่แดงตอบจอ
ซื้อบัตรจองตั๋วนะพี่น้องเนี่ย
ลงพี่แดงตอนเขียนไป ไปยามใจดำแค่นอหาแต่ใช่เอ่ยการที่3 4 5สั่งมาต้มลอกใจ ก็บ่ได้ บ่ได้นะบ่ได้หรือมีผู้บงการคอยแต่เกิดมานะอยู่ทุกวันเล็กเศร้าเกียงจนเท่า คนจนเท่าบ่มีทางตอบง่ายรอหลายๆแต่น้ำใจพี่แหลกหรือเห็นงอแห่งงอละบ่ได้สอนบ่ได้สอนสิเกียรติละส่งเป็นปีบ่มีป่าป่านี้สร้างบ่เห็นคุณหา แดงจ้าแดงจ้าไม่สงสารนาบ่ได้สึกโม เมื่อแรงน้ำใจพอนอนร้องไห้คนเดียวในห้อง ไม่โกรธไม่เคืองพี่แดงเปลี่ยนแปลงก็ตามหัวใจ
ก็ได้สนใจเข้ากลุ่มนะครับผมเชิญได้เลยนะครับผมที่บ้านป่านะครับพี่ๆครับ
ทำไม พี่แดงตอบ
ช่วยกันอุดหนุนนะครับพี่ๆครับเพื่อเป็น กำลังใจแรงผลักดันให้กับน้องๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมทักกันได้เลยนะครับที่บ้านป๋านะครับ
ใช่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 
บัตร129 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆครับ
โดนแล้วเพลงในตำนาน
เอ้ยเฮียก็สักออกมือ เอาล่ะเฮ็ด คนหาเนี่ย
จ จริงนั่งนั่งเจ้าโอว่าจังทิ้งน้องน้อยน้ำตาปล่อยพอคอยเป็นสาวชาวดิน ต้องมาเป็นกินลังกินเป็นศิลปินมันพอกัน จากงานมาก็นานก็เนิ่นทางบ้านขาดเคินเลยเป็นหนังเครื่องหมอลำ อยากจะเจองานดีแต่ไม่มีเรานี่มันเวียนมาตาม ใครจะเยียนจะยามก็ตามที่แต่คอยนี้ภูมิใจเด้อ
เอาสาวแดนเซอร์สุดเขา
สาวแดนเซอร์ แดนเซอร์หรือว่าสาวหางเครื่อง สาวแดนเซอร์หรือว่าสาวหางเครื่องคอยหากินต่อเนื่องต่อเนื่องกับลำเรื่องต่อก่อนแต่แอนฟอน แอนฟอนฟอนเป็นสิ่งบันเทิงปวดบันเทิงหัวใจให้ผู้ชายได้แลจอย เราใจจังเลยหางเครื่องนี่เอ้ยเดียวดายด้อยเกินไปละหนุ่มที่ไหนจะมองเขามีก็เขาจีคอจองช่างเงอมองตอนเราขึ้นเวที เต้นลงมาเหมือนเดิมมาทุกนาทีด้านหลังเวทีบ่มีผู้ใดถามข่าว ส่วนนางเอกหมอลำเขาผู้งามผู้ใดก็หอมก็เฝ้า สอดไปแดนเซอร์สาวที่เงาง่อยมันน่าน้อยใจเหลือเกิน ใจสะเทือน สะเทือนแต่ดอสาวห่างเครื่องใจสะเทือนแต่ทางเดินน้อยใจอนาคตโมคอยโมคอยสังเพียนน้อยพอลุกแต่ต้องคงเหตุงานคนฟังเสียงเข้าฝึกเครื่องเห็นเห็น จังคอยเป็น แดนเซอร์ เราใจจังเลยหางเครื่องนี่เอ้ยเดียวได้ด้อยเกินไปละหนุ่มที่ไหนจะมองถ้ามีก็เขาจีคอย่อ จะเงอมองตอนเราขึ้นเวที เต้นลงมาเหมือนเดิมมาทุกนาทีด้านหลังเวทีบ่มีผู้ใดถามข่าว ส่วนนางเอกหมอลำนางเอกน้อยเขาผู้งามผู้ใดก็หอมกับเฝ้า ส่วนแดนเซอร์สาวที่เหงา
หลานยา
มันน่าน้อยใจเหลือเกิน
ปกติมันมีตัวอย่างคนไหนดิ อ้าว อ้าวเราใช้กัน
อนาคตโมคอยโมคอยสังเพียนหน่อยต่อลมแต่ต้องคงเหตุงานทนฟังเสียงเข้าฝึกเครื่องเห็นหิต จังคอยเป็น แดนเซอร์
โอ้ย โอ้ยคุยหมาตายได้ว่าอยู่ข้างห้าง
บ่เป็นคุยเจ้าแต่ไม่ใช่กอง
บ่
บ่เป็นเจ้าของต้นดิ
ผู้ใดบ่อาบน้ำ
บ่เป็นพระกองต้นบ่
รถกับพ่อเห็นมานี่กับเว้ย
ไปกันต่อไทยรัฐจากตุ๊กแกกับน้องสแตมโตเกียวมิวสิกฮะ
สวัสดีผู้ชมทางไลฟ์สดด้วยนะคะ สวัสดีแม่ๆหน้าเวทีจำนวน 5,000 คนด้วยจ้า
สวัสดีคุณพ่อโชคคุณแม่จ้าเด้อ
หนาวปีนี้ต้องตายคักคัก ถ้าคนรักต้องตายแน่แน่หนาวสะบันจะมีให้เรามาแล หนาวแห้งหลายมาขาดพี่ชายคงแย่ไม่มาแลน้องคงใจแน่พอคงคืนหนาวปีนี้ไม่มีผู้สอนบอกแต่หมอระทมคงคือรู้ไหมเราน้องคอยแต่เจ้าวันคืนหนาวจริงๆถ้าได้บินคงชื่นมาขอเป็นหมื่นที่บอกว่าแพงไม่เอาถ้าเท่าไหร่ที่บอกว่าอายเด้อเจ้า เด้อเจ้าให้มาขอบ่พอเงินตาขอเอ้ยขอบ่ตายน้ำปืนที่บืนเข้าสู่คอ อย่าให้น้องให้น้องรอพี่จนเหงาตายแน่แน่นอนบ่มีใจสอง ตายแน่นอนต้องตายแน่นอนพัดพองงอนมนุษย์ได้เพียงกายจะน้องสงสารให้ฤทธิ์ยุงก็ตายถ้าขาดคนนี้คงบ่มีความหมายไม่อยากให้ตายรีบมาขอบอกแพ้หนาวปีนี้อาการรอแรฟังเสียงตุ๊กแกน้องลงหายแก้มแดงหักบ่หักน้องลงท้ายทุกแห่ง หักบ่หักน้องลงท้ายทุกแห่ง ฮัก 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 บ่ฮัก ฮัก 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 บ่ฮัก ตุ๊กแกหยดร้องน้ำตาน้องล้นแอ่ง ตุ๊กแกหยดร้องน้ำตาน้องล้นแอ่งกอดหมอนนอนแทงยานบ่ฮักน้องจริงยานทุกสิ่งผู้ใดให้เขามาเกี่ยวมาเกี่ยวใจเดียวกับให้แน่เว้ากันมาว่าสิฮักน้องแท้อย่าแปรเปลี่ยนของคนอย่าเป่าจังนุ่น จังนุ่นละจังจังจังนุ่น ไอ้จังนุ่นให้นักน่วงคือหินยาสรินหัวใจ ให้ผู้ใด เข้ามาเกี่ยว ขอบคุณจ้า
เป่าแค้นเกี่ยวหมาตายยกกลาง
ส่งต่อกับเสียสมา
เสียงแค่ไหน เสียงแค่ไหน เป่าเป็นลายละเด้อว่ารับรอง
จอดมวนมวนน้ำกันครับพี่น้องครับ ท่านใดที่อยากสนุกต่อนะครับเชิญที่กลุ่มปิดนะครับผม ของโตเกียวมิวสิกนะครับผมทักไปที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยนะครับ ที่บ้านฟ้านะครับ
สาวเอ้ยมาคอยบ่ ต่อ ละลอต่อยมาคอยหรือมาผู้ใด แต่ ละแลนแต่ หากแท้บอกเคยเปลี่ยนใจ ต่อยแน่นละแค่อายขอบลายว่าหักเจ้าลายตายกระตา น้ำคนโก คนโกโทษโทฟังแน่อย่าหัวแต่ รับจอยปองกอนดังจนจนละเวียนวนมาเป่าเอามือคุกเข่าแขนเจ้าเป่ามาหยอดไปว่าละลาเอ้ยนางเอ้ยหยอดหยอดไปว่าละลาเอ้ยนางเอ้ยอยากเคยของแม่เจ้าดีอยากให้มาสอนเพียงมอนเจ้าแค่นอนอยากที่ต่อและต่อยต้องตุกตังยังบ่มี ให้เป็นปีมีผู้มามักมาสมัครหัวใจละไปนอนางนอน ที่เครือของใจเจ้าละบ่ได้อยากสิต่อละแค่เนื้อละขาวจุ่มจิ้ม หากเจ้านี้บ่มีคู่เชยชมอยากประคมดีกะว่าหักนางทางอายทางอายผู้ดังอายผู้ดังอายผู้ดังอายโย เสียงแค่ไหนมา เสียงเสียงเสียงแค่ไหนเป่าเป็นลายเด้อว่าลำลองยาว จากกระเดือว่าใจผู้บ่าว จากกระเดือว่าใจผู้บ่าวเป่าเกี้ยวสาวเป็นภาษา โย ซื้อพันจองตัวได้พี่น้องเด้อตอนนี้ยังทันนะครับผม129 บาทเท่าเดิมเท่าเก่านะครับผม มา
สุดยอดครับผมสวัสดีพี่น้องทั้งเลยสวัสดีบ้านฮักทุกๆบ้านที่มาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวให้ทีมงานศิลปินนะครับนักแสดงเราไปเตรียมตัวแสดงนะครับผมเพื่อจะเข้ากลุ่มอีกสักครู่ วันนี้เราน่าจะเข้ากลุ่มก่อน3 ทุ่มอยู่นะครับผมว่าณวันนี้เราจะเข้ากลุ่มกันเร็ว
โอเคนะครับพี่ๆครับ ถ้าท่านใดอยากชมต่อสามารถทักมาที่ บ้านสีฟ้านะครับผมของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้
ละครเวทีกลุ่มปิดนะครับ
ขอลาไปก่อนนะครับ
หลากหลายผลงานเพลงหลากหลายบุคลิกหลากหลายนักแสดง หลากหลายการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับ ผมบอกว่าอย่าพลาด 129 บาท ผู้นำคนกับซื้อทีมใบเพราะเบิงไปหาเบิงผู้นักคะแนนเรื่องตั้งเพราะเป็นอย่างพี่น้องว่าจะซื้อทีมใบก็โอเคแล้ว บัตรหนึ่งใบหัวใจ
สามารถรับชมย้อนหลังได้นะ